นี่ผมก็ มาทำบุญที่วัดท่าสะอาดแล้วก็แวะมาวัดป่าห้วยลาดนะครับ บริเวณนี้เราจะมาดูปลานะ มาดูปลาใหญ่นะครับนี่โอ้โหนี่สุดยอด ปลาใหญ่มากเลยครับ โอ้โหปลาสุดยอดสุดยอด มีทั้งปลานิลใหญ่แล้วก็ปลาดุกแล้วก็ปลาปลา เหมือนกับปลานิลสีส้มนะครับนะ เป็นปลานิลสีส้มเลยอ้าวกินพลาสติกอ๋อไม่ใช่พลาสติกขนมนะครับ ขนมเป็นสีด้วย โอ้ใหญ่จริงๆ โอ้ตัวใหญ่นะครับ ตรงนั้นปลาเล็กมันจะเข้ามาไม่ได้นะครับมันปลาเล็กมันเข้ามาไม่ได้ โอ้สุดยอดเลยอันนี้จะเป็นปลาอะไรนะ
คนได้เลยนะ
ปลาสวยๆตัวนี้นะครับ
เออมันกินคนด้วย
ใหญ่จริงๆนะ สุดยอดเลยตัวหนึ่งประมาณทุกสองกิโลสามกิโลแล้วครับ
เบิ้งแล้ว
ตัวนี้ก็ใหญ่นะตัวนี้ก็ใหญ่นะครับ
ใคร
สุดยอดเลย
เอาให้กินเอาปากให้กินด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวขอทอนด้วย
ใหญ่มาก นักท่องเที่ยวก็มาเยอะ
ก็ไปล้างมือนะ
นะมาจับหน่อยนะ เราก็จะให้อาหารปลานะครับ
โอ้ดูดิ
เดี๋ยวเราลองโยนไปไกลๆเราต้องโยนไปไกลๆ
โอ้โห
มันกระโดดมันกระโดดขึ้นมา
เอ้าตัวนี้ป่วย
น้องอย่าไปยุ่งกับมัน
ตัวนี้ป่วยเลยเนี่ย ตัวนี้ป่วย
ก็ไหนป่วยอ่ะ
นี่ไง
อย่าลงไปตรงนั้นสิ
เออประมาณอย่าง
พี่นุช อย่า
โอ้จับได้จับได้เออเอามาเอามานี่
ระวังปลาดุกมันสีไอ้นี่นะนั่นน่ะ
จับได้นะครับโอ้ ตัวใหญ่มากเลยโอ้โหสุดยอด
เอาปลาทองตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
ปลาทองอันนี้ปลาอย่างปลานั้นเขาเอิ้นปลาอย่างนั้นปลาปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟ
เออ
ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟอันนี้ปลานิลเหรอ
อันนี้จับได้ด้วยนะครับ
อย่าไปจะดูหัวปลาดุกมัน
โอ้สุดโอ้นี่ปลาอย่างวะ
โทรศัพท์ก็รู้
โอ้โหตัวใหญ่จังเลยโอ้โหนี่สุดยอด
โห สุดยอด
เอาเอามาล่อมันกัน เอามาล่อ ล่อจับมัน
โอ้อย่าไปจับปลาดุกนะน่ะ
เดี๋ยวพอจับแล้วปลาดุกนะ โอ้ปลาดุก โอ้ปลาดุกนะโอ้สุดยอดเลย
ไม่กลัวก็หลิวระวังลูกมันระวัง
ปลาดุกเงี้ยมาที่ลาย
มันมีอาหารมันเด็ก โอ้ มันเยอะมาก อุ้ยดูดิมันมาเบียดกันอยู่ตรงนี้ อืม
พ่อก็จับแบบสนใจระวัง
เออระวังมือ ทำไมมันตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
ตัวใหญ่มากสงสัยกิน้ดีอยู่ดี
โอ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะเออตัวมีแต่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มากเลย
กินดีอยู่ดีไง กินดีอยู่ดีกินจุ โอ้ตัวนี้อ้าปากรอเลยเหรอ
ใช่ใช่
โอ้อ้าปาก อ่ะอ้าปากรอมันอ้าปากรอแล้วมันจะให้
ดูดิปลาคาร์ฟตัวเนี้ยสวยตัวนี้แหละตัวคาร์ฟตัวนี้แหละสวยเลย
จริงสวย
อืม
เนี่ย
อันน่ะงาม
เนี่ยสวยมากเลยตัวมันอ้าปากเรา
ดูดิดูดิ มาแต่ละตัว
โอ้จับมันได้สบาย
อ้าปากรอกินเลย
ระวังปลาดุกนะพี่ยุทธ
โอ้ตัวบักใหญ่เลยตัวนี้ตัวใหญ่ใหญ่มากเลย
ก็หนูอยากเอาให้มันมาเข้าปากปลา
อย่า เนี่ยปลาคาร์ฟตัวนี้นะสวย ตัวแดงๆดูมันอ้าปาก
โอ้ปลาดุกตัวนี้ใหญ่ขนาดเลยโอ้ โอ้ โอ้ ใหญ่มากเลย
ดูมันใหญ่มากเลยปากมันดู
กินดีอยู่ดีไงแม่
อืม
ระวังระวังเอาใส่ในโทรศัพท์นะดูตัวนี้นอนกินเลยเลย
สบายมาก
ปลาคาร์ฟตัวนี้สวย
อือ แม่แม่ลองโยนไปตรงกลางดูสิ โอ้โห
โหดูอยู่ตรงกลางนั้นเป็นปลานิล
อืมตัวนี้ใหญ่ใช่ไหม
น่าจับไปกินมาก
ตัวนี้ใหญ่มากเลย ตัวนี้ก็ใหญ่มากเลยโอ
น่าจับ เฮ้ยพอแล้วพอ้แล้วพอแล้วถูก
น่ารักจังเลยน่ารักจังเลย
เอาไปซื้อมาอีกเร็ว
น่ารักจังเลยน่ารักจังเลยโอ้
ซื้ออีกเอาตังค์มาสิเอาเดี๋ยวไปซื้อเอาตังค์มา
สุดยอด
สองถุง
เผือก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 
ปลาคาร์ฟสีขาว
เผือกเผือก
นั่นน่ะนั่นน่ะขึ้นมาแล้ว
ทองเผือกทอง เผือกทองปลาเผือกโอ้นี่ปลาเผือกเลยนะ
นี่นี่นี่ปลาคาร์ฟตัวนี้สวย มาแล้วมาแล้ว
แม่เก็บไม่ได้เก็บ
เดี๋ยวว่าถึงถุงแล้วอย่าทำลงไป
เดี๋ยวจะลองโยน
อย่านั่งอย่างนั้นสิมันเปื้อน
ไม่เป็นไร
โอ้ตัวนี้สวยโอ้สวย ตัวนี้ก็สีทองเหลืองสวยมากเลยมือจับได้ด้วย
เอาไว้ตรงนี้
โอ
เอาค้นละถุงสิ
สุดยอด
ไม่ต้อง แม่ไม่ถึงเร็วๆนะแม่ หนูจัดการให้ไง
สุดยอดครับอันนี้ก็อยู่ที่บรรยากาศ การให้อาหารปลานะครับ
แม่ดูนะ
อยู่ที่วัดห้วยลาดนะครับ
วางไว้ไกล
จับได้ด้วยตัวนี้จับได้ด้วยโอ้สุดยอดเลย
โอ้โหทำไมตัวนั้นตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
นั่นดิอุ้ยสีทองสวยมาก
โอ้ ดูดิ เนี่ยตัวเนี้ยสวยจังเลย
แต่ละตัวสวยๆกันเลย
นั่นนั่นนั่นตัวใหญ่ๆนั่น นั่นตัวสีเหลืองนะ <laughs> สวย
นี่ก็เป็นจระเข้นะครับ นี่ก็จะเป็นจระเข้อีกตัวหนึ่งนะฮะ เป็นรูปปั้นปูนแล้วก็ติด กระเบื้องสีหลากสีนะครับ
สีทอง
คาบเงินคาบทองอยู่คาบลูกแก้วเงินลูกแก้วทอง ศาลาเฉลิมพระเกียรตินะครับ วัดป่าห้วยลาดก็โอ้ร้อนร้อนร้อน อันนี้ก็จะเป็น อันนี้นะครับ ระฆังด้วย ระฆังกังวาน ตรงนี้เป็นลานสนามลานจอดรถก็กว้างอยู่นะครับ
ไหว้พระก็จะได้ใส่ตู้ค่ะดอกไม้พระตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อ
รับดอกไม้ไหว้พระตรงนี้เลยค่ะปัจจัยได้ใส่ตู้ค่ะ
มีบูชาดอกไม้นะครับ
มีแบงค์แได้นะคะแลกได้ค่ะ
แผ่นทอง แผ่นทองเล็ก
ดอกไม้ไหว้พระปัจจัยใส่ตู้ด้านโน้นเลยค่ะชอบกระถางหยิบเลยค่ะอันนี้จะเป็นแผ่นทองรับพระเขียนชื่อนามสกุลไว้หลองพระค่ะส่วนนี้จะเป็นแผ่นเปลวติดองค์พระด้านซ้ายมือค่ะ
เดี๋ยวเอาแผ่นแผ่นทองคำนะ
ยี่สิบบาทได้เก้าองค์ห้าสิบบาทจะครบทุกองค์ค่ะอันนี้ปัจจัยจ่ายด้านนี้ค่ะ
สแกนได้อยู่นะ
สแกนได้ค่ะ
อันนี้ห้าสิบบาท
ค่ะนะคะหนึ่งแผ่น
แล้วอันนี้เราเขียนอะไรชื่อเรา
อันนี้เขียนได้ชื่อเดียวค่ะถ้าแผ่นใหญ่ทั้ง
เขียนชื่อเรา
เขียนได้ชื่อเราใช่ไหมเอาตัวเลียวเอาแผ่นหนึ่งมาเขียนชื่อ
ครอบครัว
เอา
ค่ะหนึ่งแผ่นค่ะ
เอาคนเราแผ่นละแผ่น
เขียนยังไงไม่อันนี้ไม่เอาอันนี้ไปติด
มีชื่อไว้อ่าโอเคนะ ใส่บาทเรียบร้อยโอ้เงินลาวก็มีนี่มีเงินลาวด้วยนะครับ
เงินแม่นะ
คนลาวก็มาเที่ยวด้วยนะเงินก็เงินลาวเยอะเงินลาวเยอะมากเลย มีเงินลาวมีเงินอะไรเดี๋ยวโอ้มีเงินเยอะมากเลยนะครับ โอ้นี่เงินอะไรเนี่ย เงินเกาหลีก็มีเงินลาวก็มีเงินกีบนะครับ เงินกีบก็มีนะ อันนี้เงินอะไรวะเนี่ย โอ้เงินอะไรเงินเงินเงินอินเดียเงินแขกนะครับ มีหมดเลยนะเนี่ยเงิน อันนี้ก็จะเป็นเงิน โอ้เงินอะไรเนี่ย
เงิน
คอนออะไรเงินคอนอ อันนี้ก็มีนะโอ้นักท่องเที่ยวนี่มาเยอะนะครับเนี่ยนักท่องเที่ยวมาเยอะนะเงินแฟรงก์เนี่ยฝรั่งเศส
อันนี้เงินอะไรอ่ะอันนี้เงินอะไรอ่ะพ่อ
เนี่ยเงินเกาหลีเนี่ยเงินเกาหลี
ไหนไหน
เนี่ยนี่ไงเงินเกาหลีเนี่ย
อ๋อเงินเงินวอน
เออเงินวอนใช่ไหมเนี่ยเออเงินวอนเนี่ยนะ อันนี้เงินอะไรเนี่ย โอ้นี่เงินอะไร
มันดี
สิงคโปร์เงินสิงคโปร์ นักท่องเที่ยวมาเยอะนะ
ใช่
สังเกตจากเงินบริจาคนี่โอ้เงินต่างประเทศเยอะมากเลย
เงินต่างประเทศ
อืม
เงินต่าง
เงินเยอะมากเลย
อันนี้
สวยมากเลยนะครับแล้วก็ ตรงด้านนี้เราก็จะมาปิดทองนะครับเก็บทอง ปิดทองก่อนนะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ
ฮะ
โอ้ของตัวอย่าได้เจ็บอย่าได้จนนะขอให้รวยให้มีแต่สาธุ
รอรอ นะ รอรอ เรียน
คุณที่รับชมคลิปครับ และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ครับพบกับคลิปดีๆที่ช่องธนาออนทูครับขอบคุณมากครับ